Yo, chat, why this game so fun, chat?
Arcshop บริการเติม Robux rate เยอะไม่โดนแบน เติม Robux แบบ VIP ID-Pass และเติมตรง กด game pass บัตรเติมเงินเติมเกมออนไลน์มีครบจบชัดที่ Arcshop ลิงก์ด้านล่างคลิกเลย อย่างที่ทุกคนได้รู้จัก ishowspeed มาครับ ว่าชื่อเสียงของ ishowspeed เนี่ยมาจากการที่เขาเนี่ยทำตัวหัวร้อน รวมถึงทำตัวปั่นๆเกรียนๆตะโกนโหวกเวกโวยวายตลอด ซึ่งมันทั้งสร้างความน่ารำคาญรวมถึงสร้างความบันเทิงให้กับคนดูเป็นอย่างมาก และในวันนี้ครับผมจะมารวบรวมคลิปที่ทำให้ ishowspeed เนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ จากการที่เขาทำตัวปั่นๆเกรียนๆแบบนี้นั่นเอง เราไปดูกันครับว่าจะมีคลิปอะไรบ้าง ก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่คุณจะได้รับชมกัน ไปดูกันเลยครับ เมื่อ ishowspeed โดนเบนเข้าสิง สมน้ำหน้า ishowspeed โดนคอมทับตาย
Goodbye, bro. Goodbye. Goodbye.
คลิปนี้คือ ishowspeed หลอนยา ishowspeed กลายเป็นวัว
Good game.
ishowspeed บอกว่าตัวเองเป็นเกย์
Guess what?
What's up? You got a million?
Guess what?
What's up? Tell me.
Guess what?
What's up?
Guess what?
What?
I'm gay!
ishowspeed หัวร้อน
Ew, bro. Fuck this shit.
Simplefarm เว็บบริการสุ่มไก่ตันและขายไก่ตันเริ่มต้นที่ 9 บาท บริการสุ่มไก่ตันสุดคุ้ม มีทั้งแบบซื้อไก่ตัน 5 หมัด 6 หมัดและดาบคู่ อีกทั้งยังมีบริการสุ่ม 9 บาทแต่ได้ตัวโคตรโกง ใครสนใจไก่ตันโหดๆโคตร cool ต้องที่ Simplefarm ไอบอยตามล่า ishowspeed
What the fuck is that? What the fuck is that? What the fuck? Bro, move, bro. What the fuck? Move, bitch. What the fuck is that fat black bitch? You fat bitch. You fat bitch. What the fuck is that? Bro, move. Fat bitch. Oh, bro. What the fuck is that, bro? Stop, bro. What the fuck? Bro, watch out, bro. Move, bro. Rey Mysterio, what the fucking move, bro. Move, dude. Watch.
ishowspeed โดนผีหลอก
I'm playing, bro. I think it's
There's something behind you.
เบนไม่ support LGBT
Ben.
Ben, do you support Black Lives Matter?
Yes.
Do you support LGBTQ? Man, what the fuck?
เบนเวอร์ชันคนดำหลอน ishowspeed
All right. Come on.
Yes.
Come on. Damn, bitch! Damn! Damn! All right, all right, all right! Calm down, black boy!
เป็นเหี้ยอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ ishowspeed ก๊อปเกรดเอ พระเจ้าทำให้ ishowspeed หัวแตกเพื่อให้มันหยุดร้องสักที
God is good. God is great. God is good.
พระเจ้าทำให้ ishowspeed หยุดร้องตลอดชีวิต
Okay! Okay!
ishowspeed เป็นบ้าไปแล้ว
Shut your bitch ass up, nigga!
เบนไม่นับ ishowspeed เป็นเพื่อน
Okay, we friends now?
No.
That's a bitch, bro. This nigga a bitch, dog.
มึงเป็นอะไร
You motherfucker! Motherfucker! Let's go! Let's go!
ishowspeed เฮลิคอปเตอร์
Go speed! Go speed!
สมจริงมากเกินไป
Hold on, what if I dunk it?
ishowspeed ตกใจ
Oh, please, Chica, I will give you my ass. I swear to God, I give you my ass. I give it. Let's go.
สมจริงเกินไปอีกแล้วภาค2
Let me get my bowling ball. Let me get that. Let me get all black. Shit. Damn.
Show my bowling. Let me show y'all. Let me show y'all a little something real quick, man. Oh shit, I'm tweaking, bro.
ishowspeed หลอนเบนคนดำภาค 2
Ben, where you at?
Speed! Speed, turn around! Speed, turn around!
ishowspeed แพ้เกม Clash of Royale
Oh my god.
เบนคนดำเซ็ตหย่อเบนขาว
You know what? You know what? I'm about to get out.
What the fuck?
Oh yeah, that's enough.
Yeah.
That's enough of yours. That's enough of yours.
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการรวบรวมคลิปที่ ishowspeed เนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ เอาจริงคลิปนี้ผมตัดต่อน้อยมากเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนดูคลิปที่ทำให้ ishowspeed เนี่ยดังขึ้นมาจริงๆแทนที่จะเป็นเสียงผมอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถบอกได้นะครับเราจะปรับปรุงไปด้วยกัน แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูคลิปของผมในวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย บอยบนไล สวัสดีครับทุกคนครับเจอกับบอยบนไลนะครับเมื่อวานผมได้ไปเจอไอ้บอยมาผมบอกเลยนะครับว่าผมผิดหวังในตัวไอ้บอยมากเลยครับผมเพิ่งเปรียบเทียบไอ้บอยกับในรูปนี้นะครับนี่มันหลอกลวงกันชัดๆเลยยังไม่พอนะครับตัวอย่างดอ2แม่งก็เพิ่งออกมาได้นาทีเดียวไอ้บอยแม่งก็ล่อไป10คลิปแล้วซุยแม่งทุกคลิปไม่จริงสักอย่างผมบอกเลยว่าผมกับคุณออมเนี่ยทั้งเตะทั้งต่อยทั้งถีบตูดมันด้วยครับไอ้บอยตัวจริงนี่มันดำสมคำล่ำลือ บอยบนไล